ต้องบอกเลยนะคะว่าเขาใช้แค่เพียงลิงก์ IG กับ username IG ค่ะในการเพิ่ม follow แต่ก็จะมีกฎเหล็กแค่เพียง1ข้อนะคะ นั่นก็คือก่อนที่เราจะไปปั๊ม follow นะคะ ต้องไปตั้งค่าบัญชีให้เป็นสาธารณะก่อน ไม่อย่างนั้นนะคะ ยอด follow จะไม่ขึ้นค่ะ แล้วก็หลังจากที่ยอด follow ขึ้นครบแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถกลับไปตั้งค่าบัญชีให้เป็นแบบส่วนตัวได้ในภายหลังค่ะทุกคน Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ คลิปในวันนี้จะมาสอนวิธีการสอนเพิ่มผู้ติดตาม IG ค่ะ หรือว่าการเพิ่ม follow IG นั่นเอง และวิธีทำของเขานะคะ ยังถูกต้องตามหลักของ IG 100% ก็คือถูกกฎ IG ค่ะ ดังนั้นนะคะไม่ต้องห่วงเรื่อง Account โดนเด้งโดนแบนเลยค่ะ ปลอดภัยแน่นอนนะคะ Account เอาละค่ะ หากคนไหนพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูวิธีทำพร้อมกันได้เลยค่ะ ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มแรกนะคะ เข้าโปรแกรม LINE ค่ะ พิมพ์ LINE ID @followandlike จะเป็นบริการจากทางร้าน Follow Emergency นะคะ ในวันนี้นะคะ อุ้มจะใช้บริการปั๊ม ฟอล IG แบบบัญชีคนต่างชาติค่ะ แอดมินนะคะจะส่งราคาโปรโมชั่น ฟอล IG ต่างชาติมาให้นะคะ จะเริ่มต้นที่ 50 Follow ค่ะ สูงสุดก็คือ 10,000 Follow ค่ะ วันนี้นะคะจะทดลองใช้บริการ 1,000 Follow ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะแอดมินจะขอลิงก์ IG ของเรา กลับไปเปิดหน้า IG ของเราเลยค่ะทุกคน กดคำว่าแชร์โปรไฟล์ค่ะขวามือ จากนั้นนะคะกดคำว่า copy link ค่ะ นำลิงก์ที่ได้นะคะ มาส่งให้แอดมินในแชทแบบนี้ได้เลยค่ะ โดยที่ยอดก่อนปั๊ม Follow นะคะ ก็จะมีอยู่ที่ 149 Follow ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนการจ่ายเงินเนาะ สแกนจ่ายเงินได้เลยนะคะ จากรูปภาพที่มี QR code อันนี้ค่ะ จ่ายเงินเสร็จนะคะ ก็ส่งสลิปแบบนี้นะ แอดมินจะเริ่มทำงานให้เราเลยทันทีค่ะ ยอดเริ่มนะคะ 149 Follow ค่ะ refresh หน้าจอรอระบบได้เลยนะ ตอนนี้ยอด Follow นะคะกำลังทยอยขึ้นแล้วค่ะ แล้วก็ขึ้นแบบเนียนๆเลยนะคะ แถมขึ้นแบบต่อเนื่องด้วยค่ะ จะมี noti แจ้งเตือนแบบนี้เลยนะคะ เวลาที่มีคนมากดติดตามเราค่ะ แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เลื่อนดูได้เลยนะคะ ว่าใครบ้างที่มากดติดตามเราเนาะ จะเห็นว่าตอนนี้ยอดอยู่ที่ 620 Follow แล้วนะคะ ยอดขึ้นแบบต่อเนื่องเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะก็พุ่งไปอยู่ที่ 800 แล้วค่ะ ยอดขึ้นเร็วมากๆเลย เวลาผ่านไปแค่ประมาณ 2 นาทีนะคะ ตอนนี้ยอด Follow ของเราขึ้นครบแล้วนะคะ 1,000 Follow ตามที่ซื้อไว้เลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนเพิ่มผู้ติดตาม IG นะคะ จากในคลิปก็จะเห็นแล้วว่าจำนวนผู้ติดตาม IG นะคะ เพิ่มขึ้นจริงไม่จกตาค่ะทุกคน สรุปแล้วค่ะร้านนี้ทำได้จริงนะคะ ไม่ขายฝันแน่นอน หากคนไหนสนใจก็สามารถทักไลน์ไปหาแอดมินได้เลย ที่ LINE @followandlike ค่ะ รายละเอียดตามด้านล่างนี้เลยนะคะ ซึ่งร้านนี้นะคะก็เปิดให้บริการทุกวันค่ะตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ มีแอดมินค่ะคอยให้บริการคอย support ตลอดเวลา หากเพื่อนๆว่างตอนไหนทักไปได้เลยนะคะ รับรองว่าแอดมินร้านนี้ยินดีให้บริการค่ะ เอาละค่ะ ยังไงวันนี้อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าในวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ